บลูพงศ์ทิวัตถ์ออกสื่อแจงความสัมพันธ์สาวมิย่าทองเจือ หลังพ่อฝ่ายหญิงโพสต์ภาพคู่สุดหวานชวนคนจิ้นทั้งประเทศ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาสุดๆ เมื่อจู่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพีททองเจือ ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวมิย่าทองเจือในงานอีเวนต์งานหนึ่งซึ่งข้างตัวก็ได้มีนักแสดงหนุ่มหล่อบลูพงศ์ทิวัตถ์ร่วมเฟรมอยู่ด้วยงานนี้ทำให้ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างจับจิ้นเพราะดูเหมือนทาง คุณพ่อพีทจะชงหนักด้วยการเขียนแคปชั่นว่าสรุปใครเขินก่อนและยังมีแท็กไปหาหนุ่มบลูอีกด้วย งานนี้นอกจากฟินแล้วก็มีหลายๆคนจุดชนวนขึ้นมาว่า ทั้งคู่อาจจะกำลังสานสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันอยู่หรือไม่ล่าสุดฝ่ายบลูก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้แบบเคลียร์จบในม้วนเดียว บลูพงศ์ทิวัตถ์แจงสัมพันธ์มิย่าล่าสุดทางด้านหนุ่มบลูพงศ์ทิวัตถ์ก็ได้ออกอีเวนต์และพบปะกับสื่อมวลชนพร้อมให้สัมภาษณ์อัปเดตเรื่องราวในชีวิตในแฟนๆได้ทราบข่าวคราว อีกทั้งเจ้าตัวยังได้เคลียร์ประเด็นที่หลายๆคนต่างจับจิ้นบลูมิย่าโดนเจ้าตัวเผยว่า ตอนนี้สถานะโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนยังสนุกกับการทำงาน enjoy มากๆอยากจะทำงานให้เต็มที่ และรู้สึกว่ารอให้ตนเองโตกว่านี้อีกนิดและถ้ามีความพร้อมทุกอย่างที่จะดูแลคนอื่นได้ ในตอนนั้นค่อยคิดที่จะมีแฟน เมื่อถูกสื่อมวลชนจ่อไมค์ถามว่าตกใจไหมโดนโยงความสัมพันธ์กับมิย่า ฝ่ายบลูตอบว่าผมก็ไม่ถึงกับตกใจก็เฉยๆครับ แล้ววันนั้นที่เขายื่นให้ผมดูผมก็ทำงานอยู่ด้วยผมเห็นแล้วก็ไม่ได้ตกใจอะไรหากถามว่าที่ผ่านมาได้ทราบและรับรู้ข่าวสารของฝ่ายบ้างหรือไม่ เจ้าตัวเผยก็เห็นบ้างทางผู้จัดการก็มีการเอามาให้ดูแต่ตนเองไม่ซีเรียสที่โดนจับตา แต่มันไม่มีอะไรจึงไม่ได้ซีเรียสซึ่งทางบลูก็ได้บอกอีกว่า หลังจากวันนั้นก็ยังไม่ได้เจอมิย่ากับคุณพ่อพีททองเจือเลยเจอแค่วันนั้นและไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นบลูตื่นเต้นได้ร่วมงานแฟชั่นโชว์ที่อิตาลีนอกจากนั้นบลูยังได้เล่าประสบการณ์ที่ตนเองได้ร่วมงานโชว์แฟชั่นโชว์ที่อิตาลี โดยเจ้าตัวได้เล่าด้วยความตื่นเต้นว่าเป็นครั้งแรกที่ตนไปงานมิลานแฟชั่นวีคตื่นเต้นมากครับ เป็นครั้งแรกที่ผมไปมิลานแฟชั่นวีคและเป็นครั้งแรกที่ผมร่วมงานกับทอตส์ ก็ทำการบ้านเตรียมตัวเยอะเหมือนกันครับอย่างเช่นก่อนเดินทางก็ไปตัดผมเสริมหล่อ ซ้อมเดินก็มีบ้างนิดหนึ่งถามว่าพกความหล่อไปไหมก็มีพี่ๆช่างแต่งหน้าไปเสริมความหล่อให้กับเรา ในงานก็เจอซุปตาเยอะอันโบยอนพี่นานะก็เจอหลากหลายศิลปินมากเลยครับ feel นั้นก็ดีใจตื่นเต้นครับเจอพวกเขาทุกคนเขา friendly และ nice มากๆ